บรรยากาศการลงปลากุดข่าจ้ะพี่น้อง
ม่วนคักเด้อ
ม่วนเลย
ตัวนึงเลย
อัด
มันสิมานี่อยู่ คันจะว่าแค่เจ้านั่นน่ะ
เอาทั้งสะดุ้งทั้งแหแต่เดี๋ยวนี้ บู๊ย สุดยอดเลยว่าเห็นปลาขาว
มานี่อยู่
หว่านแหลงเอาเสย พูดอ่ะ ซอดู ซอดูตัว พูดน่ะ แม่ง เห็นปลาขาวเอาเสย อ่ะ ยกไหมละ ยกมึงดู
ติ บ่ขาดหรอก
สิฆ่าหยัง ยกเลย คุณลุงซ่อมดู ซ่อมดู ซ่อมดู เอา เป็นไง ตานี้เป็นไง
บ่มี
ตานี้มิดเป็นวะ
มิด มิด
เอ๊ะ
นี่จะปลาขาวน้อยนี่
ปลาขาวน้อยวะนี่ ปลาขาวน้อยนี่ โอ้ย สุดยอด ฮะ
ฮะ เดี๋ยวก่อน
เอา ตักเลย
หลุดเข็มศอก หัว
เอาละ เอาละ ไป ลง
คันว่าสองหาลงมาแล้ววันนี้ แต่ว่าเขาตายมัน
อันนี้สองบ่นี่
สองส่วน
สองส่วน เออ สองส่วนจังมัน สองหามันกัน คุณสะดุ้งหน่อย น้อยกระถึกดีดี เฮ้ย
นี่ นี่ นี่ตักขึ้น เป็นโลน้อย
ไปล่ะ
ไปล่ะ อีกว่า ไปล่ะ เห็นกู
ไปล่ะ คุณได้ตามตาม
พูนบักดิด พูนบักยุด ตักที่พูน
เขาอยู่หน้าไฟ
นั่น
ติมเตอร์อยู่ไสซั่น
นั่นดิ
ติมเตอร์ก็อยู่น่ะ
สีส้มๆ น่ะ
ไม่ใช่กึ่งอะ
นี่กึ่ง นี่
ไส
นี่
เอ้า ไม่เห็นของอีตุนพี่อยู่ติ โอ้ นี่บ่
งอกงอกนี่
เออ โอ้ ห้างนั้น ห้างนั้นเพิ่นขายติ
ให้เขาเช่า ติ 350
ติ ห้างนั้นให้เขาเช่า ไม่เห็นห้างอีตุน
ขายแต่ห้างนี้ 700 ปีกาย
ติ
ห้างช่วงนี้เช่าไว้
อุ้ยล่ะ สะดุ้ง หลังนั้น หลังนั้นแหม ของผู้ใดหันกำลังตักกัน เสื้อแดง ตัวบ่ไง
ของบักตีบ่ เออ ของบักตี
อันละ อันละ
อีเอ็น อีหยัง ตีอีน้อย นี่ก็ลูกสูงเนี่ย
อุ้ย แต่อ่อนซ่อนพี่น้องมึงนะ ได้สู่คนมันสู่คนแม่ปีนี้แม่ น้ำมันบกค่ะเขาจะสูบน้ำใส่เขาเนาะ ทั้งป่ามันก็หลายล่ะ ป่ามันก็หลายเลยพี่น้องมาลุ้นมาลุ้นกัน โอ้อ่อนซ่อน คุณนะปลาขาวนะ ขาวอากลากผู้ใดก็ได้ เด้อ
ก็มาฆ่าสนุกบุโลด สนุกบุญที่แล้ว มันมาโลด
คุณนะ
แล้วจะเข้าอัน ได้หยังสนุกหัน นี่ ใครอยู่กูบ่ได้ตองจักตู ได้แต่ตองน้อยเท่านี้
กูหังมามักติ
ได้แต่ตองน้อยกูบ่มักมันเลยบ่ได้
อ่ะดึงเอามาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
ตาย บ่ได้บ่ได้
เป็นหยัง
ใคร
ตาย ขาแข้งกันเนี่ย เออเดี๋ยว
อันยกอันยก อันปิ้นไปทางไหนจังหน่อย
ล้มทางมา
อ่ะ เอา
พลิกสันพลิกทางไปพูดมึง
ว้าว
เดี๋ยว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 
เอาขึ้น
เพราะมันหนัก
เออปลดปลดปลด เอาเอาปลาข้าวแล้วสิออก โอ้ย เออ ปลาข้าวแล้วสิออก
บ่ออกแล้วมันเป็นก้นของเขา
เอามาเบิ่งตานี้มาลุ้นตานี้พี่น้องลุ้นตานี้ ตานี้เป็นยังไง
โอ้ยตานี้บ่มีเลย
ตานี้ไม่
เอาขึ้นดู
เออมันยกดูเนาะ เอาซ้ำนี่ก็เอา
ตานี้มัน
ออกไหมแล้วบ่นี่ ออกไหมแล้วบ่นี่สะดุ้ง
บ่เหลือสองกันแล้วแค่น้องบิน
ว่า หากินอันนี้โดยเฉพาะมันว่า ไป เออสุดยอดสุดยอดเอาภาพ ฮะ ใหญ่ซ่ามันหมันใหญ่ซ่าหมันค่ะ เออ ฮะ เอา เนาะ ซัวคักซัวนี่ <laughs> สมน้ำหนา
กันมาอยู่นี่กันย้อนบ้าน
ว่าอยากเฮ็ดเลยติ หมู่นี่ได้หยังกันอันนี้ใหญ่มีบ่นี่
ปลาตองตัวนึงเอา ค่าอยู่ดอก
มันเป็น
มันนั่นมันหนีตัวมันหลาบ
เออ โอ้ย เนาะ ยายซ่ามาหมานคักปลาข้าวซีเอาโลด ยายซ่าแหม่ได้ซีเด้อ ข้าวนั่น เขาเทละสองก็ได้แหม่ เออมันอยากพายแล้ว เอาอยู่น้ำในซ่านนั่นละ เออโอ้ยอยู่หันแห้งคักเท่า รุ่นเอาจะว่า เนาะ ได้รถไปอยากมาเองวะ เออ พี่น้องมึงเนี่ย มึงคนหลายหลายลงป่ากุดค่ะ เป็นจังไดเนาะด่างนี่หมานบ่
โอ้ครับอยู่ครับ
หมานหมานหมาน เออเออเออเอา
รถไป
หมานหมานหมาน ได้จากข้าว
บ่ได้ข้าวครับพี่ตาปลานั่งครับปลาตอง
เออปะนั่ง
ปลาโดกับปลาคอ
ตี
ปลาคอที่บาง2 โลแล้วครับตัวนึงนี่เนี่ย
ปลาเข็งก็สิว่ามีหรอกที่เนาะ
ปลาคอกินหมดแล้ว
โอ้ย ตรงเนี้ย มานคักพี่น้องลงป่ากุดค่ะ ได้สู้ขู่สู้คน เอา ตึกแหกับมานคักบางเนี่ย พูดพูดพูด วีเบิบเบิบอยู่ มันคักมันเนี่ย มันพูดมันโพมึงเนี่ยพี่น้อง คุณ ไปพาไปเบิ่ง ได้คัก มีแต่สะดุ้งไงเลย เบิ่งเบิ่ง คนหลายหลายเป็นไดหมานบ่ นี่แต่ปลาขาวตี ได้ปลาใหญ่คือเพิ่นตีทางใต้เพิ่นมันหมานไหม อ่ะยกยกยก ยกยกยกโอ้ เอามาลุ้นกันว่าสิเป็นยังไง เอ๊เอา คือบ้านบุยใบเป็นป่าป่าใหญ่แท้
โอ้ยคนเยอะเกินเลยดิ
กระถึกอยู่ถึกสุคนล่ะเนาะ กระถึกสุคนสุคูล่ะพี่น้อง มันอยู่ดิล่ะ
ไปไปไป ได้ดีๆเฮา คนแทงโดนเหรอ คนแทงเนี่ย อย่าบอกอยู่บอกอยู่
ปวดปากคือปวดน้ำก่อน
ฮะ
เอ้ย
หมูเนี่ย ที่ตูดตูดตุ้มเนี่ย
<laughs>
ตูดเนี่ย
ไปเรา
พูดอะไร ยาย พูดเลยพูดเลยไปเลย
ฮะ
พูดใส่
กูไม่ได้ไปกูมาทางนี้ก่อน
ทางไหน
ทางนี้กูมานี่กูพาได้ไปพุ่นปุ๊บพ่อใหญ่ใส่อยู่ทางพุ่นเนาะ
พูดไหม
หันลากบ้านไป
ได้ปะ
กูบ่เห็น
จะว่าไป
มาผู้เดียวกูนี่ล่ะมาผู้เดียวกู ป้าดคือหมานแท้นี่หมานบ่หังสูหมานบ่
นั่นเหรอ
มายังไกลเลย อุ้ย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 แต่ตายลงนี่ท่าบัน อู้ปลาน้อยหมานคักเนาะได้ตัวใหญ่บ่ล่ะ
ได้ ให้ปลาข้าวหนึ่งปลาหนึ่ง
ตี ไม่สุดยอดสุดยอดสุดยอดหมานสุหูสุคนอยู่พี่น้อง เป็นจังไดท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเป็นไง หมานบ่
ได้ชุ่มแล้ว
คือกันละละครับกูกระเจ้ากัน
หมานบ่เจ้าพ่อป่า โอ้ย
ได้เยอะละ
อันนี้
จับขีดมันนะมัน
ได้ปกตินั่นแหละคือหมู่กระเจ้านั่นละ
พี่หมาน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 
มองได้มองได้หมันยังหรอ
พ่อใหญ่ซ่าทั้งไปพุ่นเหรอเขาเจ้าหมานอยู่พ่อใหญ่ซ่าได้ซีข้าว
ปลาเด้อสีข้าว
เออ ได้สุคนได้ทั้งไต
ปลาข้าวตัวใหญ่ว่าเขาเจ้าตัว
ก็บ่ใหญ่ปานใด
เดี๋ยวผมสิสู้ขาวให้เบิ่งครับ
เออ
ปวดหัวแล้วผม
โลนี่ล่ะก็บ่ถึง ก็บ่แม่นว่าใหญ่ใหญ่อีหลีมันสะดุ้งน้อย ประมาณ3 4 5 โลนี่ล่ะ
ปลา
ลุงน้อยแม่มันปะ
น้อยนี่
เออเออตายน้ำตื้น
ตัวนี้ปลาโดขาด
เออ
ของเพิ่น
เอาท่านผู้ชมบ่นี่ท่านผู้ชมบ่นี่
ค่ะท่านผู้ชมมาชมปลานะคะ
ไปไปล่ะไปไปหาเลาะหาเลาะเบิ้ง เออ หายอดวิวกันไม่ใช่หายอดวิวกัน เบิ้งเบิ้งบรรยากาศพี่น้อง อู้สุดยอดเลย กระหมานสุขูสุคนได้หลายเลยล่ะ คุณเสียงโฮ มัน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  คุณนะ
นี่อ่ะ บอกไง
มันคักพี่น้อง ตรงนี้ มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น เบิ่ง เบิ่งเพิ่นลงป่าพี่น้อง ตอนซ้อนรุ่นแล้วรุ่นอีก ได้สุขู่สุคนอยู่เด้ ไง อุ้ยสองฝากฟัง อันนี้เป็นน้องกุดข่าพี่น้อง มาน ใส่ โอ้เขาเจ้าโห่เขาเจ้าโห่ บรรยากาศลงป่าพี่น้อง ตรงนี้ ก็ได้เนี่ยสุคนอยู่ดีมันมัน คุณนะ คุณเบิ่ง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 มาลุ้น เบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นจังได อ่ะลุ้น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  ก็ได้อยู่ได้อล่ะพี่น้องกันเด้ก็ได้อยู่ อ่ะปลาข้าวอะไรแล้ววะ
จะได้ไงเขาขึ้นก่อนเราเห็นสะดุ้งไหมสะดุ้งใหญ่ดักหนามันมุดเนาะมันจะได้
เนี่ย
เขาได้ใกล้เขาสะดุ้งเขายกเอาก่อน
เนี่ย มา ไป เบิ่งเพิ่นสิมานบ่พี่น้อง บ่ขึ้นง่ายเลยเด้ป่ามันถึกเนาะ คันปลาบ่ถึกนี่ ขึ้นล้นแล้ว พุ่นน่ะยังเต็มน้ำอยู่ พี่น้อง อ่ะมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นนี่ มาลุ้นมาลุ้น คุณให้เจ้าโหให้เจ้าโห จะบ่เตอดินต่ำๆอยู่พุ่นน่ะ แม่ตัวบักใหญ่อยู่ใกล้ๆพุ่นพี่น้อง พุ่นน่ะ อ่ะมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นดังนี่
ตัวข้างนั้นมันอยู่
เออฮะ
ว่าย่ามมาถือสะดุ้ง
มันบ่ลอยไปบ่ได้
สะดุ้งข่อยมันใหญ่โพด ข่อยเอาสะดุ้งละ20 ศอก
อ้าว เดี๋ยวว่า
ชันๆ บาด
เดี๋ยวว่าใหญ่พอตัวสิหมัน
บ่แม่นขามันสั่นแล้วมันอวบหวบ
ว่าเป็นจังซั่นบ้านนี้บ้านเมียง
ขามัน
ติ
ขามันสั่น
พ่อใหญ่ซ่าได้สี่ข้าว พ่อใหญ่ซ้ำได้ปลาดู 4 โล
ปาด
ตัวบักเย้ย
พ่อใหญ่ซ้ำคือมันปลาดูดีแท้
เออ
ว่าอยู่บ่น้องเบนก็ได้ปลาโดใหญ่
เออ
ตัวละ3 โลพุ่น
อันนี้สี่หาพุ่นนี่อ่ะสิขึ้นไปไทยอีกอยู่
แล้วเพิ่นได้ปลาข้าวปลาตองบ่ พ่อใหญ่ใสก็ว่าหมานได้หลาย
ตีแต่ใส่ก็ได้
เออได้หลายคักเพิ่นว่า
เออ <laughs> เจ้าไปมาแล้ววะ
เพิ่นละพาพ่อสู่ข่อยฟัง
โอ้ว่าเพิ่นมาน่ะ
เออ ว่าปีนี้กู
อันยกใส่แม่
ปีนี้กูหมานสยกในยกเท่าเดียวนี้
<laughs> ปีนี้กูมันติ
เออ
ใส่น้องดน
ปลาข้าวก็ได้ปลาตองกูก็ได้ว่าซั่นน้องดนนั่นเห็นบ่นั่นมืดเลย
เอา <laughs> ไปเต้นหยังอยู่หันก็ถ่ายคลิปได้ดิเด้อ <laughs> เอาจักผู้ใดโทรหาผู้นี้
ออมแอมมันหลาย
เออ
มันจอดกันอยู่มันเป็น แถมมันพวกแหก็มาดักอยู่ทางหน้าเบิดถือแหเขาเบิด
เออ
คนย่อมเขาจะดึงเลย
พญาวัดโทรหาเดี๋ยวโทรขึ้น
ได้ปลาน้อยอยู่บ่ได้ปลาใหญ่จักตัวข่อยมือข่อย
เขาเจ้าได้ไปใหญ่หมด ของอีตาเฮ็ดของข่อยก็ได้เด้
เด้
เออ <laughs> พี่นาสิเฮ็ดอยู่ดอก
ห่านมีบุรีนั่นก็ว่าบอกพี่ออดมาเฮ็ดก็บ่มามีไง กึ่งถือบักหลายยังว่าอยู่
ติ
เพราะยี่ใส่ว่ากูมันอยู่ปีนี้ว่าซั่น
เออ
ปลาตองกูก็ได้